สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน Hino Smart Driver Contest สองพันสิบแปด ตอนนี้ผู้แข่งขันพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมขอเสียงเฮแสดงพลังกันหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครั้งนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ ผู้ชนะเลิศทั้งสองประเภทก็จะได้ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมกับเงินรางวัลในการแข่งขันด้วยนะครับ
การแข่งขันนี้ เป็นการแข่งขันทักษะที่มีหลักสองข้อคือความปลอดภัยและการประหยัดน้ำมัน คนขับรถที่เท่ นั้นไม่ใช่ คนที่ขับเร็วๆ แต่เป็นคนขับที่ปลอดภัยและนึกถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันสิ่งนี้คือสิ่งที่บริษัทฮีโน่ทั่วโลก วางไว้และรถฮีโน่ก็เป็นรถที่ผลิตออกมาเพื่อสนับสนุนความหวังนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือกับพิธีเปิดงาน Hino Smart Driver Contest สองพันสิบแปด นะครับ เราได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประกาศผลและมอบรางวัล Hino Smart Driver Contest สองพันสิบแปด
ในการได้แข่งขันอย่างเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาและสร้างมิตรภาพระหว่างแข่งขันนั้นคือหัวใจสำคัญที่สุดของการแข่งขันในครั้งนี้ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับกับ ผู้ที่ได้รับรางวัล และสำหรับผู้ที่พลาดในปีนี้ ขออย่าได้เสียใจและปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสค่อยมาแข่งขันกันใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดี
ด้านบนเวทีและพร้อมแล้วนะครับสำหรับความบันเทิงและความสนุกสนานของศิลปินสาวถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับตั๊กแตนชลดา และในช่วงนี้นะครับได้เวลาแล้วที่เราจะเข้าสู่การประกาศผลนะครับผู้เข้าแข่งขันของเราคงจะหัวใจเต้นตึบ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 แล้วนะครับผลอยู่ในมือผมแล้ว รางวัลชนะเลิศประเภทรถบรรทุกสิบล้อ ได้แก่ ปัญญาสาพวงบุญ จากบริษัทยงเฮาจำกัดครับ สำหรับผู้ชนะเลิศสุดยอดนักขับรถบรรทุกในประเภทรถบรรทุกสิบล้อกึ่งลากพ่วงได้แก่ ชัยยะกุลศรีครับ จากบริษัทพร้อมขนส่งจำกัดครับ
ผมก็ดีใจมากครับที่ได้รางวัลชนะเลิศ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าเกิดเราสามารถคุมมันได้ เราก็จะทำได้ครับ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณมีความสามารถพอในโอกาสหน้าคุณก็สามารถมาแข่งได้นะครับ เพื่อคุณจะได้รางวัลที่หนึ่ง แบบผม
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รางวัลในครั้งนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รางวัล ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่จะมาแข่งฮีโน่ ในปีหน้าครั้งหน้านะครับ ขอให้มากันเยอะๆนะครับ